มันก็ดีไซน์ตามตามอ่ะถ้าพูดตรงสิ่งที่ผมอยากจะร้องแหละแต่ผมร้องได้ได้ดีไม่เท่าเขา
อ๋อ
ไอ้คำว่าไอ้หน้าด้านนรกจะกินกระบาลสักวันไอ้หน้าด้านนะ
ได้ได้ เออ
จริงๆมันหยาบกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะแต่ว่า ผมก็
แต่แต่ว่าแต่ว่าที่นี่ร้องได้พี่สักหน่อยไหม
เออเอาแบบ จริงๆผมเขียนไว้ว่าไอ้หน้าด้านนรกจะกินกระบาลพวกมึงไอ้หน้าด้านอย่างเงี้ย
อ่า
อ่ะให้เยาวชนฟังแล้วรู้สึกดีขึ้นนิดนึงก็ประมาณนี้
ครับ
อ่า
แล้วความจริงๆมันไม่ใช่ความก้าวร้าวหรอกแต่มันเป็นเสียงอยู่ในหัวที่ เราต้องการให้ไปถึงคน ที่คิดเหมือนเราอ่ะ มันโกงกันตั้งแต่คนรากหญ้าก็โกงกันเองจนไปถึงนักการเมืองใหญ่โตก็โกงกันเอง
อืม
ผมผมถึงบอกเสมอว่าการเป็นศิลปินเนี่ยอย่างพวกเราเป็นศิลปินเนี่ยเราโกงคนคนหนึ่งยากมากเลยนะการโกงคนหนึ่งได้เนี่ยคือพี่ปิ๊ดต้องเล่นเบสไม่ดีนี่คือการโกง
ชิบหายละโกงมาตลอดทั้งชีวิต
ไม่
พี่ชัดไม่มีลูกโกงหรอกพี่ชัดตี
ไม่
โกงทุกวันเลย
จริง
เพราะเราศิลปินเราจะโกงใครสักคนคือการเล่นไม่ดีต่างหาก
อ่า
ร้องไม่ดีก็ถือว่าไม่ได้มาตรฐานที่เขาควรจะฟังเราโกงกันไม่ได้ฉะนั้นอาชีพเราโกงคนยากมากแต่มีอาชีพเยอะมากที่ ก็ยังหน้าด้านโกงชาวบ้านเขาอยู่อย่างมีความสุข
ๆอืม
แล้วก็ลอยหน้าลอยตาสังคมได้อย่าง
ยังอยู่รอดกันได้อยู่
อืมครับ
เออจริงว่ะ